พี่พี่มาจากไหนคะเนี่ย
ครับ อ๋อมาจากบ้านครับมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อ นี่ใช่พี่เฟิร์สหัวกรวยปะคะ
อ๋อใช่ครับนี่มากับทีมงานหัวกรวยทุกคนเลยอันนี้อะไรเนี่ย
SK Check ค่ะ
SK Check
เป็นแอปพลิเคชันเช็คพระออนไลน์
อ๋ อ
วันนี้พกพระอะไรมาหรือเปล่าคะ
อุ้ยไม่มี
ไม่มี
ที่บ้านนะพอจะมีพระแต่ไม่กล้าใส่มาครับ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ผมไม่รู้ว่าพระแท้พระปลอมใส่มาคนที่เขารู้อายเขาว่าเราใส่พระเก๊หรือเปล่า
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เขาเช็คพระได้ที่บ้านแล้ว
เอ้าเช็คได้ที่บ้านแล้วเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยมันเช็คพระได้ที่บ้านแล้วนะเว้ย
เนี่ย
จริงดิ
นี่เราไม่ต้อง
จริง
เราไม่ต้องเดินทางแล้ว
ใช่มีพระเปล่า
อยู่บ้านเหมือนกันพี่
อยู่บ้าน
ผมไม่กล้าใส่มาเหมือนกัน
ไม่กล้าใส่มาไม่มีใครกล้าใส่มา
ไม่มีใครกล้าใส่มาเลยงั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปรีบไปเช็คเลยนะ
เออนี่โหลดได้เลยไหม
จัดไปดิรออะไรเล่า
ไหนนี่โอ้ยโหลดได้เลย
โอ้
นี่
เอาสแกนเลยฮะ
อันนี้สแกนแล้วก็โหลดได้เลยแล้วก็ไปเช็ค
ได้เลย
แล้วตามขั้นตอนในนี้สอนไหม
สอนหมดเลย
มีรายละเอียดขึ้นหมดเลยใช่ไหมครับ
มีรายละเอียดหมดเลยเช็คพระออนไลน์ได้แบบปลายนิ้วสัมผัสเลย
อ๋อนี่ SK Check
ใช
อ๋อ่
เป็นแอปพลิเคชันเช็คพระออนไลน์องค์ละ100
นี่
บาท
อันนี้ได้ใบ cer ด้วยเหรอ
ได้ใบ cert
โดยทีมสันขวานโอ๊ตบางแพ
หมดสงสัยกับพระที่สงสัยต้อง SK Check
อันนี้ผมขออนุญาต add เลย
จัดไป
นี่
นี่
อ๋อง่ายๆอย่างนี้เองแล้วก็มีเนี่ยส่งตรวจเช็ค
ง่าย ตรวจเช็คพระได้เลยเรามีทีมสันขวานอยู่หลังบ้านอยู่แล้วเรามีทีมเซียนมืออาชีพนะคะคอยให้คำแนะนำอยู่อยากรู้ว่าพระของเราแท้ไม่แท้ก็สอบถามได้เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันดีกว่า
ไปไหนอะ
รีบกลับไปเอาพระก่อน
ไปเอาพระเหรอ
ไปดูว่าแท้ไม่แท้ก่อนเดี๋ยวใส่มาใหม่
รู้ผลได้ภายใน24 ชั่วโมงด้วยนะ
ภายใน24 ชั่วโมงด้วย
ใช่แล้ว
งั้นมาทันวันนี้แน่นอนงานการกุศลอันนี้
ใช่แล้วฮะ
ไว้เดี๋ยวกลับบ้านไปเช็คพระก่อนด้วย
บ๊ายบายนะจ๊ะที่รักษา
สวัสดีครับสวัสดีครับ